สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้พี่คาถาจะมารีวิว กระบอกรถเมล์นะ นี่คือกระบอกรถเมล์นะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นนามตั๋วแบบไหน อ่า อย่างนี้หายากแล้วนะคุณคนทุกคน เนี่ย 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 หายากที่สุดเลยนะ ใช้อะไรไม่รู้นะ ใช้หนึ่งไง เช่นเดี๋ยวผมจะสิ่งนี้ให้ดูก่อน ดีกว่านะ เนี่ย อย่างเช่น อย่างเช่นนี่นะ เป็นสายของรถเมล์นะ รถเมล์สายหนึ่งนะ สนามหลวง สนามหลวงรังสิตนะ สมมติว่า เดี๋ยวผมจะอะไรให้ดูนะ ลงเพจไม่ค่อยลงเพจเดี๋ยวนี้ นอกจากจะลงเพจไว้ ไวๆนี้นี่ก็จะสี่ตัวประมาณนี้ไงครับ อยู่ที่ทุกคนหายากนะ ตามท้องตลาดไม่มีแล้วนะเพื่อนๆ มีครั้งมีอันนี้อันเดียว ผมเก็บไว้เป็นที่ระลึกไงตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็ก สมัยพี่คาถาเป็นเด็ก พี่คาถาชอบไป นั่งรถเมล์นี่แหละ แล้วก็ชอบ เฮฮากับเพื่อนๆนี่นะครับ เนี่ยสมัยตอนผมเป็นเด็กอ่ะอันนี้อันนี้นะอันนี้นะ สมัยนี้เป็นตั๋วใหม่หมดแล้วนะเพื่อนๆ และหายากกันมากเลยนะ สมัยนี้หายากกันมากเลยนะเพื่อนๆหายากมาก นี่นะ เนี่ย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 โอเคนะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube คนรักเรือคอนเซปต์ไว้ Channel คนรักเรือคอนเซปต์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ